สำหรับรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทีมเยือนสโมสรฟุตบอลราชนาวีนะครับมาในชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวถุงเท้าสีขาวนะครับ
สวัสดีครับเอ เอส Play ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันศึก เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพ เป็นเกมนัดที่แปดของฤดูกาลเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับ
ประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ผู้รักษาประตูสุรัตน์นาคชุมแสงครับ
คู่ระหว่างอยุธยายูไนเต็ดอันดับที่สิบเจ็ดเปิดบ้านเจอกับราชนาวีอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ
หมายเลขสองอัจฉริยะแสงทับทิมหมายเลขสี่ภานุวัฒน์มีนาภา
ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมไกรสอนเกสมและคุณกล้านรงค์มาโชครับหน้าที่บรรยายเกมคู่นี้ครับ
หมายเลขสิบเอ็ดธีรชัยภูมิพัฒน์หมายเลขสิบเจ็ด จักรายุทธ
เปิดเกมมานี่ ได้ทักทายเลยนะครับยิงไกลครับ ยังหาจังหวะเปิดไม่ได้ครับที่ว่า เล่นชิงหนึ่งสองที่ว่าหลุดไปแล้วครับเปิดเข้ากลางมาจับบอลลูกนี้บอลมันลั่นครับพลาดโอกาสไปครับทัชพล
เอาเดี๋ยวดีมากสุดท้ายเนี่ยตอนจะจับบอลเพื่อเล่นต่อเนี่ยจับไม่ดีพอครับ
จังหวะมันสุดให้สัญญาณเพื่อนครับ เปิดมากลางประตูบอลเลยมาเสาสองกระโดดยิงลูกนี้ชนคานครับนรุชัย
ครับจากลูกตั้งเตะเข้ามาเนี่ยสุดท้ายบอลมันกระดอนมาเข้าทางนรุชัยบอลเล่เลยครับไม่ต้องจับเลยบอลไปชนคานครับโอกาสอีกครั้งของเขาในเกมนี้นะครับก่อนหน้านี้ฟรีคิกข้ามคานลูกนี้ชนคานครับ
เสยะ สรายุทธคล้องเข้าขวาแต่มาเสาสองได้ยิงลูกนี้ทัชพลเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกยิงของทัชพลชัยยัน
อย่างที่เกริ่นไว้ว่าเขาเองบทบาทในช่วงต้นเกมโดดเด่นนะครับสุดท้ายก็เป็นคนทำประตูขึ้นนำให้อยุธยาได้สำเร็จหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับทัชพลชัยยันคือต้องบอกว่าเขาเองเนี่ยเล็งเสาไกลไว้แล้วครับแล้วก็ยิงแบบไม่ต้องจับเลย
สรายุทธไหลย้อนมาให้กับทัชพลแล้วยิงลูกนี้มัน ผ่านไปหมดนะครับทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แนวรับของราชนาวีครับสุดท้ายบอลไปจมอยู่ก้นตะข่ายครับ หมดสิทธิ์รับเลยครับสุรัตน์นาคชุมแสง
เสียประตูอีกแล้วครับราชนาวีถือว่าเกมนอกบ้านยังเป็น จุดบกพร่องครับเกมนอกบ้านมักเสียประตูบ่อยครั้งและเกมนี้ก็โดนอีกแล้วครับหนึ่งลูกครับจากคนนี้นะครับทัชพล
เช็คความเรียบร้อยหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับจักรยุทธ์เปิดไปเสาสองปัดไม่ถึงแล้วนะครับแต่บอลหลุดออกหลังไป
วิทย์เนี่ยไม่ไว้ใจจะทุบออกไปแต่ปัดไม่โดนเต็มมือเท่าไหร่ครับบอลออกหลังก็เสียเตะมุมไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับคือ
เซยะ เซยะโคจิมะนะครับก็เป็นตัวพักบอลในแดนบนเลยครับ คอยปั้นเกมให้คู่ศูนย์หน้าแต่ยังได้บอลไม่มากเท่าที่ควรครับเบิร์นมาลูกนี้ก็แรงไป ธีรศักดิ์ โอ้โหโดนเกี่ยวด้านหลัง ยังไม่มีใบเหลืองนะครับสำหรับเกมวันนี้ครับ
ถือว่าราชนาวีเองก็เน้นการ ใช้ประสบการณ์ของผู้เล่นเข้าช่วยด้วยนะครับทำให้นักเตะของเจ้าถิ่นอยุธยาเนี่ยอาจต้องอาศัยการตัดเกมเพื่อไม่ให้โดนเข้าทำได้ง่ายกว่านี้นะครับ
แปะกับหลังมาแต่ไม่มีใครครับเอายังตามเก็บบอลได้ ธีรศักดิ์ยิงไกลเข้าซองของโสพลวิทย์ครับ
เจาะไม่เข้าต้องลองจากนอกกรอบบ้านนะครับทางราชนาวีและเป็นธีรศักดิ์โพสีทองครับขยับมาตรงกลางแล้วลองแตะหนึ่งนาทีแล้วปั่นเลยครับแต่บอลมันตรง
ตามมาเก็บบอลครับที่ว่า สายลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของเจษฎากรน้อยศรี
เพื่อนจ่ายมาจังหวะแรกต้องแก้ไขเล็กน้อยแต่แก้ไขได้ดีครับต่างแต่งให้เข้าซ้ายครับ
มีทัชพลเรียกบอลแต่จิรวัตรไปเองครับจิรวัตรเปิดมาหน้าปากประตูยิงลูกนี้ข้ามคานครับ เซยะโคจิมะครับลูกนี้น่าเสียดายครับ
อยุธยานะครับพอเริ่มจะเจาะแนวรับได้มากขึ้นสุดท้ายเนี่ยได้เติมจากกราบขวาเข้ามาเลยครับจิรวัฒน์เปิดเข้ามาจุดนัดพบเลยบริเวณหกหลาสุดท้ายเนี่ยตอนยิงของโคจิมะ
โคชิโดนบีบเข้ามาครับ อ้าวเล็กกว่าแล้วเสียบอลไปแล้วครับ เจษฎากรเจษฎากรเปิดเข้ากลางมาแม่มันเลยสรายุทธครับต้องตามไปเก็บจังหวะสอง ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับเป็นอยุธยายูไนเต็ดครับขึ้นนำราชนาวีหนึ่งต่อศูนย์จากทัชพลชัยยัน ขึ้นมาสวยนะครับนิติกรนิติกรพาบอลไปเอง โดนแซะไว้ เปิดมาลูกนี้
นิธิกรเข้ามาเนี่ยทำให้เกมลุกดูจะมีจังหวะมากขึ้นแต่ลูกนี้สิริชัยยืนลายล้ำหน้าอยู่ชัดเจนครับ
บอลไม่ไปไหนมงต่อ ชาญยุทธชาญยุทธเก็บบอลได้ เบรกไว้จังหวะแล้วโดนทำฟาวล์ครับชาญยุทธ
เนี่ยครับคือต้องระวังนะครับว่าตอนนี้แนวรุกของราชนาวีเป็นสามคนแล้วครับเกมริมเส้นมีความเร็วทั้งชาญยุทธหรือสิริชัยเองจังหวะนี้ต้องหยุดเกมไว้ก่อนเลยครับ
ทุ่มสั้นๆให้กับทรงวุฒิครับทรงวุฒิเปิดขึ้นมาให้สยะ เจษฎากร เจษฎากร หาช่องเปิดอยู่จะชิงกับสยะหลุดไปแล้วครับเจษฎากร จังหวะสุดท้ายยังซ้อนไว้ได้ครับสกัดวิทย์ กรก่อนแล้วครับ
จังหวะต่อเนื่องนะครับที่ทำชิ่งหนึ่งสองกันเนี่ยลูกไขว้ของเจษฎากรเนี่ย เป็น ลายล้ำหน้าไปนะครับสำหรับอยุธยาครับ
เปิดมาวัดที่ความเร็วเลยครับเจษฎากรโดนเกี่ยวไว้ลูกนี้เสียฟาวล์ครับแล้วจะมีใบเหลืองหรือเปล่าครับจากรายุทธ เป็นชาญยุทธนะครับรับใบเหลืองไปครับ
สรายุทธเองนะครับรวมถึงคนนี้ครับก็คือเป็นจิรวัฒน์นะฮะเอาเป็นเจษฎากรขออภัยครับเจษฎากรที่วิ่งฉีกขึ้นมานะครับสองผู้เล่นศูนย์หน้าเลย เล่นกันสองคนพอครับแล้วก็สุดท้ายเรียกฟาวล์ได้และเป็นใบเหลืองด้วยครับ
จากกรายุทธยิงไกลอีกครั้งหนึ่งอุ้งชนคานอีกแล้วครับ แล้วจะตามไปเล่นลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นจังหวะฟาวล์ไว้ก่อน
โทษครับเท้าซ้าย ยิงสวยมากครับปลายมือของโสพลวิทย์เนี่ยช่วยให้บอลเนี่ยไปชนคาแล้วก็ไม่เสียประตูนะครับ
สิบกว่านาทีที่เหลือราชนาวีต้องโหมเกมบุกมากขึ้นแน่นอนแหละครับ ใช้ความสดของผู้เล่นเอาแล้วพลิกไปลูกนี้สวยครับ ปรุณิต ปรุณิตเปิดมาชนะนนท์ยิงด้วยขวาติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งนะครับวุฒิศักดิ์ ชนะนนท์ตอกส้นมาสวยครับวุฒิศักดิ์หลุดไปแล้ววุฒิศักดิ์ตบเข้ากลางเสาสองเยี่ยมโล่งๆเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับปรุณฤทธิ์สิงห์โนน
โล่งๆเลยคือขึ้นมาสามคนครับ จากทางขวาเนี่ยต่อส้นเข้ามาเนี่ยคือเหมาะเหม็งเลยยืนคนเดียวครับมีเวลามีพื้นที่ยิงหกหลาเข้าไปสองประตูต่อศูนย์นาทีแปดสิบสี่ครับปรุณฤทธิ์
ต้องชมตั้งแต่จังหวะตอกส้นมาของชนะนนท์นะครับให้วุฒิศักดิ์แล้วหลุดไป ก่อนจะเลือกเปิดง่ายๆนะครับให้ปรุณฤทธิ์ที่ยืนรออยู่ที่เสาสอง นั่นแหละครับหลุดลายล้ำหน้าไปแล้ว วุฒิศักดิ์เปิดมาปรุณฤทธิ์โล่งๆสามต่อศูนย์ครับอยุธยายูไนเต็ด
นี่คือบทเรียนสำคัญของราชนาวีนะครับที่พวกเขาเนี่ยพอสกอร์ตามหลังแล้วไม่รีบไล่บอลครับทำให้ อยุธยาเนี่ยมีพื้นที่เล่นค่อนข้างเยอะนะครับสุดท้ายการจ่ายบอลทะลุลายล้ำหน้าของพวกเขาก็ได้ผลสำเร็จครับแล้วก็จบที่คือเนี่ยคนที่ไม่ล้ำหน้าเนี่ยชัดเจนมากๆครับมาตามลายเป๊ะๆนะครับก็คือทางด้านของเนี่ยครับได้สองแอสซิสต์ไปเลยนะครับพุทธิศักดิ์นะฮะก่อนที่จะจ่ายมาให้กับปรุณฤทธิ์มีหน้าที่แค่แปให้ตรงกรอบเท่านั้นครับเนี่ยครับคือชัดเจนว่าไม่ล้ำหน้าครับพุทธิศักดิ์จ่ายมาเหลือแค่ตาข่ายเสาแล้วก็ประตูครับยิงง่ายๆจุดสิบแปดหลัก
ประคองรอเพื่อนเติมครับเพื่อนชี้แล้ว เปิดมาให้จิรวัตรจิรวัตรเปิดด้วยซ้ายข้ามหลอกเอาแล้วเสาสองเก็บบอลได้ ยิงอัดไปลูกนี้เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ หมายเลข
ยี่สมบูรณ์แบบนะครับเกมกราบซ้ายครับชนะนนท์เนี่ยป้ายมาแล้วดูการเปิดของทางจิรวัฒน์เนี่ยเปิดมา ตัวเจษฎาปล่อยบอลออกมาแล้วไม่มีใครมาช่วยกรองไว้ให้สุดท้ายตั้งป้อมยิงเน้นๆเลยครับบอลฉลับเจษฎาเข้าประตูไปด้วยนะครับโอ้โหส่งให้ อยุธยาเนี่ยกลายเป็น สี่ศูนย์ ไปเลยนะครับ เกมนี้มีสามแต้มเกมก่อนหน้านี้คือชนะชัยนาทเนี่ย ห้าสาม เกมนี้มีสี่ประตูครับแล้วก็วุฒิศักดิ์คนนี้หนึ่งประตูสองแอสซิสต์ครับ
จะมีอีกสักประตูเป็นของกำนันให้กับแฟนบอลเจ้าบ้านหรือเปล่าครับยกมาลูกนี้ของทัชพลก็ยังติด ผู้ตัดสิน เป่าจบเกมนะครับหลังจากที่ช่วงทดเจ็บครบสี่นาทีไปแล้วเป็นนั้นว่าอยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะราชนาวีไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
อันนี้คือทั้งหมดของการแข่งขันในเกมนี้นะครับระหว่างทีมอยุธยายูไนเต็ดพบกับราชนาวีครับ และได้มาพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ครั้งนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ